มาเด้อ
โอละ อาช้อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับช่องฟ้าประธาน Channel เอส รักนะทุกคนตอนนี้อยู่กับน้องอันปันนะครับพาทุกคนมากินมะม่วงเบาดูครับท่านผู้ชมนะฮะ
ไปเอามาจากไหน
พอดีพี่เอฟนะครับกับพี่โอพี่เอฟส่งมาจากกรุงเทพนะครับใครอยากกินนะครับสั่งร้านคุณเอฟได้นะครับที่สมุทรปราการเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้นะครับการนะครับแม่แม่อู้นะครับตัดผมด้วยนะครับใครแวะไป ร้านตัดผมได้นะครับผมนะฮะท่านผู้ชม ถ้าอยากตัดผมตัดผมตัดผมนะครับแต่ว่าบริการ สระผมฟรีนะครับนะฮะคุณแม่อูบิวตี้นะครับผมที่บึงกาฬนะครับลูกค้าท่านใดต้องไปไปไปรับประทานกันได้ไปไปตัดผมกันได้นะครับส่วนร้านคุณเอฟนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะฮะ ขึ้นลิงก์ตรงนี้หน้าเพจนะครับนะ ว่าเขาขายเอ่อเกี่ยวกับน้ำปั่นนะมะม่วงเบานะครับท่านผู้ชมก็เลยกินให้ท่านผู้ชมดูว่าจะอร่อยขนาดไหนช่วงนี้อยู่ในช่วง ฟ้าประธานพาแซ่บอือหือ นะฮะหนีแม่มากินมะม่วงเบา เบา ถ้าใครจะไปกินร้านคุณเอฟนะครับผมบอกว่านะครับมีสองคนนะครับถ้าไปซื้อสองแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้วนะครับแคมเปญนี้นะครับ หลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับถึงเดือนหน้านะครับผมให้โอกาสประมาณยี่สิบคนนะครับยี่สิบท่านเขามีมีโครงการคนละครึ่งนะครับดูครับ ทำเองกับมือเลยครับน้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะครับนี่ครับผม จำเรียบสัวบองปะโอน ฮบสวายบอง สวัสดีพี่น้องปองปายฟังลาวสบู่สุคนนะครับประเทศลาวเนาะครับเนาะ พบพอกันอีกแล้วนะครับน้ำรายการฟ้าประธานพาแซ่บ แซ่บหลายครับผม มื้อนี้พามากินบักม่วงครับ มะม่วงอ้าว แซ่บครับผมแซ่บ ดูครับ แซ่บครับผม ใครที่อยากกินนะครับสั่งได้นะท่านผู้ชมร้านคุณเอฟนะครับ คุณเอฟโอนะครับกับเสียเปานะครับร้านเสียเปา ใครไปซื้อน้ำนะครับน้ำปั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำคลิปนี้ออกไปนะท่านผู้ชม นะครับซื้อสองแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้วครับ
อย่าไปซื้อน้ำปั่น
แล้วมี challenge ที่บอกว่าไปถึงมาจากรายการของฟ้าประธาน Channel เอส นะครับ บอกว่า ฟ้าประธานพาแซ่บครับบอกแม่ค้าว่าเขาจะแถมฟรีหนึ่งแก้วครับท่านผู้ชมนะฮะ อยู่สาขาสมุทรปราการนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวนะครับเนาะที่เห็นงานอยู่พุ่นนะครับเนาะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับภายในเดือนนี้นะครับตั้งแต่คลิปนี้ออกไปภายในเดือนนี้
รอละ
ภายในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ถึงต้นเดือนปีหน้านะครับ ถึงวันที่ยี่สิบของเดือนหน้านะครับท่านผู้ชม เรามี challenge นี้นะครับลิขสิทธิ์อยู่ขึ้นกับเจ้าของร้านนะครับว่า คุณเอฟจะให้อะไรกับเราบ้างนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ยั่วๆเลยครับผม ยั่วๆจ้า แซ่บหลายครับผม ชะงัน อร่อย แซ่บอร่อยติดลิ้น ท่านผู้ชม
มาเด้อทุกคน
มาเด้อทุกคน พี่น้องลาวบุญคนเนาะครับเนาะ วันนี้อยู่นัวกับผมครับผม เด็ดมากเลยครับท่านผู้ชม เปรี้ยวเผ็ด กรอบมากครับคุณผู้ชม กรอบกรอบครับ อือ อือ ชะงันปะโอน เฮ้ยพี่น้องเอ้ยจับได้ครับผมพี่น้องปองปลาจุโบทุกคนครับผม ผมฟังเล่านะครับเนาะ ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อร่อย ดูครับแคบหมู เผ็ดมากครับท่านผู้ชม
บอกแล้วให้ใส่อันนั้น
ดูเหงื่อเหงื่อ ดูมะม่วงเบาครับผม ดูลูกเล็กครับผม ท่านผู้ชมลูกเล็กครับ จำรสชาตินี้ไปอีกนานนะผู้ชม กรอบ อร่อย แซ่บหลาย แล้วนะครับทุกคน ล้างไหมคะล้างไหมถาม
รักไหมคะ
เฮ้ยยะ อืม อร่อยมาก
ทำหน้าโง่
อื้อหือ
ทำหน้าโง่มีปืน หมดละ
ส่งจุ๊บให้ท่านผู้ชมหน่อย จุ๊บ ดูครับผม โอ้ อืมดูครับท่านผู้ชม น้ำย้อยๆเลยครับผม
เออ คนละ ตาบก่อย
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคุณเอฟสั่งมาให้รีวิวนะครับคลิปที่แล้วกินไก่นะครับ ก็มีท่านผู้ชมให้มารีวิวไก่
คนละ
เจครับ นี่คุณเอฟก็ให้มะม่วงมารีวิวจริงๆก็อยาก เอาน้ำปั่นนะครับมารีวิวแต่ทีนี้โดยการขนส่งไกลครับมันจะจืดไปครับผม นะมันจะจืดไปผมก็เลย เอามะม่วงนี่แหละครับ มารีวิวครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใครอยากเอาอะไรมาให้รีวิวก็บอกได้ครับผม นี่ครับ ฟิน ชะงันบองโอนสลันสลันเดอร์ ลูกนี้ใหญ่มากครับท่านผู้ชม คุณเอฟสั่งมะม่วงลูกใหญ่มาให้มากเลยครับ
มาเด้อกันตา
อืมมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อ
เกมเลย เกม อ่อนละ
นะครับท่านผู้ชมยั่วจ้า แซ่บๆมาเด้อ
อ่อนละ ตัวเทพ
แซ่บ แซ่บ เต็มปากเต็มคำ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ขอบคุณคุณโอคุณเอฟนะครับคุณเอฟโบนะครับ ผม เอฟ ซี เขาครับ ติดตามตั้งแต่เขารักกันครั้งแรกครับมันมา เขารักกันนานแล้วครับผมก็เลยไปติดตามเขาครับชีวิตก็เหมือนนิยายครับความรักเขาเหมือนนิยาย จนในที่สุดเขาพบรักกัน เขาแต่งงานกันผมก็เลยไป งานแต่งเขาครับเป็น เรื่องเล่าครับ จากฉะเชิงเทรา ไปบึงกาฬครับ สุดเขต
มาเด้อ
ประเทศไทย มาเด้อ ซึ่งเดินทางสองวัน หนึ่งคืนผมเป็นไข้นะครับท่านผู้ชม ด้วยรถบัส โอ้โห บ้านเขาอบอุ่นมากเลยครับโดยเฉพาะพ่อแม่ของเขานะครับพ่อแม่ครอบครัวคุณเอฟคุณโอแล้วอบอุ่นมากครับ ครอบครัวนี้นะครับ อบอุ่นเป็นกันเองนะครับชอบทำบุญนะครับ นะฮะ ท่านผู้ชม ใครจะไปกินน้ำน้ำปั่นคุณเอฟคุณโอเนี่ยครับ เขาเปิดอยู่สองสาขานะครับสาขาแรก อยู่สมุทรปราการนะครับสาขาที่สองตอนนี้โควิดโดนครับกำลัง ก็ ปิดปิดไปก่อนเดี๋ยวโควิดหายเมื่อไหร่นะครับค่อยมาเจอกันก็ว่านะครับ นะ ใครพาเพื่อนหรือพาแฟนไปกินร้านเขานะครับ บอกบอกว่ามาจากรายการฟ้าประธานพาแซ่บนะท่านผู้ชม บอกว่า สั่งซื้ออะไรก็ได้ครับสองอย่างนะครับฟรีหนึ่งอย่างครับผมนะฮะ แต่ว่าสงวนสิทธิ์แม่ค้าจะสั่งอะไรให้เราก็ได้ตามตามที่เขาจะให้เรานะครับท่านผู้ชม เราขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ผมทำพูดอยู่เนี่ยผมได้ปรึกษาเลยครับ ผม <laughs> นะฮะส่วนอยู่บึงกาฬนะคุณแม่อูบิวตี้นะครับ เปิดร้านตัดผมซาลอนนะครับ สระผมด้วยตัดผมด้วยนะครับทำสีผมด้วยทำเล็บทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบ้านเขาก็รายการวิทยุนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ารายการอะไรนะครับผม อยู่บึงกาฬนะครับ พี่น้องฟังลาวอยู่พุ่นก็ไปอุดหนุนจุนเจือแล้วอะไรเด้อครับเด้อ เนาะอืม คนกัมพูชาอยู่นะพี่น้องกัมพูชาอยู่บางปะโอนนะครับอยู่ที่สมุทรปราการอย่าลืมไปกินน้ำปั่น ชาเย็นไข่มุกหรือน้ำ น้ำปั่นผลมงผลไม้นะครับ มะพร้าวอะไรประมาณนี้ครับอร่อยมากเลยครับผมเคยกินอยู่ครั้ง อร่อยมากจริงครับจริงๆผมอยาก สมัยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ อยากกินอีกครับแต่ก็ไม่ไม่กล้าที่จะ สั่งมาเพราะมันจากสระแก้วนะครับ ถึง สมุทรปราการไกลมากเลยครับท่านผู้ชม การเดินทางไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรืออะไรจะทำให้มันเสียระบบของอาหารอร่อยหมดหาย หายอร่อย
ทำไมหนูผมยาวแบบนี้
อืมสวยสวย อืม บ้า คุณโอคุณเอฟใจดีมากครับส่งมาให้โดยไม่คิดตังค์สักบาทครับ ไม่ว่าทุกคนจะสั่งเขานะครับ สั่งลองซื้อเขาได้ครับ อาจจะมีน้ำปลาหวานก็ได้นะครับท่านผู้ชม มีน้ำปลาหวานด้วยนะครับ สั่งนะครับไม่แพงครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ขึ้น เฟซบุ๊ก ให้เขาของเขาให้ครับแล้วพี่ก็ทุกคนกดไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็ ถามพิกัดว่าอยู่ตรงไหนของสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชม ลานะครับทุกคน สับหลายเด้อ
น้ำตาไหลเลยเหรอ
แซ่บ แซ่บหลาย
เห็นไหม
กินเลยหนูกินเลย
จะเอา อ๋อ พ่อไม่พูดเหรอ
จะไปแล้วครับท่านผู้ชม จะไปแล้วครับผมบอมโอนจะไปแล้วครับพี่น้องฟังเล่าสุภูสุคน ไม่ว่าจะเป็นแขวงจำปาสักแขวงสะหวันนะเขตแขวงไหนก็แล้วแต่กับพี่น้องกันสุคือเก่าครับผมพี่น้องป่องปลายคือเก่าเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ผมนำเด้อครับเด้อพี่น้องคนงามทั้งหลาย บอมโอนสะอาดสะอาดทุกคนเด้อครับเด้อ
เห็นไหม เขา
ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยครับอาร์ชแนลเอสหนึ่งเด้อครับเด้อ บอปโอนสะอาดสลันสลันเด้อกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย